ครับสวัสดี ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ค่ะ
ยินดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับรูปแบบแนวทางวันนี้
ค่ะ
ตามแนวทางตามกระแสเรียกร้อง
แม่
คนมาหลายพี่น้องโอ้เขาเจ้าเรียกร้องมาหลาย รูปแบบแนวทางของ
วันที่1เลยละ
แมน
1
เลขมีที่มาเซียนหนองบัวครับพี่น้อง FC ล่างแขนแขน
ล่างแต่ว่าก็ไปบนอยู่เลยค่ะเขาก็กันไว้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากแล้วมาล่างค่ะท่านผู้ชมส่วนมากมาล่าง
อ่า
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ บางคนว่าก็ให้แม่เด้ให้แม่เด้ก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วค่ะ แล้วเพิ่นให้นำเสนอเป็นแนวทาง
อืม
เพราะว่าบางคนก็จะมีบุญบางคนก็จะบ่มีบุญกับปะปนกันไปได้นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
ว่ามันดังแล้ว มันจะโป้งอีกบ่เขาก็มาลุ้นกันค่ะว่า มันจะเป็นจังไดเนาะ
แนวทาง เป็นแนวทางพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางเนาะ
แม่นเป็นแนวทาง
ล่างส่วนหลายแล้วหาหกเจ็ดงวดที่ผ่านมาล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง FC ทุกท่านบ่ทันได้ขึ้นบนจักเทื่อ
ล่างอย่างเดียวค่ะ แม่น
แต่ว่าพี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็สู้ว่าติดบนไว้จังหน่อยแน่จังซี่นะ
แม่น
กันพลาดกันทุนเฮาไว้นำแน่
กันไว้ค่ะ เลข
นี่นะ รูปแบบแนวทางงวดนี้สิออกมาลักษณะแนวใดแต่ว่าเลขกันบ่งามดอกพี่น้องบอกกันตรงๆโลดบ่เคยงามจักเทื่อ
เลขนี่บ่ค่อยงามค่ะ
แต่ว่าหัก
แต่ว่ามา
แต่ว่าหักออกมาแล้วสอดทะลอมาโลด
เออก็ซั่นแอดจะได้มานอนกอดไว้ตั้งสองงวดว่ะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็เลขบ่งามนี่แหละ
มันนี่
ก็เลขบ่งามค่ะ นี่ล่ะให้เบิ่งค่ะให้เบิ่งก่อนว่างวดแรกค่ะ
เพิ่น
งวดแรกที่นี่มาผู้ใดสิมาคืนมามันออก21เนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่มาออกที่21ค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่หลังงวดแรกค่ะที่แอดเอาลงช่อง บ่ลงช่องสองงวดค่ะ
อันนี้วันแรก
นี่งวดแรกที่ลงช่องค่ะจนงวดที่สอง ที่มาลงช่องค่ะ กับบ่งามบ่เก่าล่ะค่ะ
อืม
23 24อ๋อ46ก็มาออก446 64ค่ะท่านผู้ชม
อืม
เลขนี่คือ กลับนะคะไปกลับค่ะเลข บ่ว่าบ่มีหลักค่ะ งวดที่สามค่ะ นี่แหละค่ะงวดที่สาม
งวดที่ผ่านมา
ก็คืองวดที่ผ่านมา
อืม
กลับมา31 32 34 28ค่ะท่านผู้ชมกลับมาที่28ก็มาล่าง ที่เราส่งให้มันเป็น ตั้งแต่บ่ลงช่องสองงวดแล้วก็มาลงช่องสามงวดแล้ว จะไปล่างทั้งหมดค่ะท่านผู้ชมจะไปล่างทั้งหมด
อืม
จะบ่ทันละขึ้นบนค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ทันทีที่เพิ่นมาเพิ่นว่ามีขึ้นบนอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
มันเป็นจังไดเฮาก็มาฟังเนาะค่ะเนาะมาฟังว่า
สัมผัสสดๆ
สัมภาษณ์สดๆค่ะสำหรับของเซียนหนองบัวลำภูค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นสิเว้าเองเพิ่นว่า
เพิ่ นจะเว้าเองเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะเน้นตัวใดเพิ่นจะให้เป็นจังใดก็ มาฟังคนว่าแต่แอดขอย้ำนะคะบางครั้งตัวเน้นคืองวดที่ผ่านมาแม่นบ่มันเน้นไปที่34มันก็ไปออก28ตัวที่เน้น
อืม อืม
บ่จำเป็นต้องมาเสมอไปค่ะท่านผู้ชม
อืม
เอาที่เขาชอบเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันจะออกตัวใดคือกันเนาะแม่นบ่แอด
อืม แม่น
แบบนี้ดีกว่าเพราะว่าบางคนก็ไลน์มายามนั้นก็บอกว่า เอาแต่ตัวที่วงมันว่าอ้าว
เลยมันบ่หลายตัวพี่น้องเลยสี่คู่หนึ่ง
ก็เอาตัวที่ชอบเลยค่ะเอาตัวที่ชอบเลย สวัสดีค่ะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้ขอเสียงแรงๆหน่อยนิดนึงนะคะเจ้เพราะว่าโทรศัพท์มันเครื่องมันบ่ดังดีปานใด เนาะค่ะเนาะ โอ้เอาแห้งเลยค่ะ
อืม
จ้า
ฮะ วัด
สวัสดีค่ะเดียนเซียนหนองบัวลำพู
พร้อมแล้วเนาะ
วัดดีเจครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โอ้
เป็นจังไดงวดเนี้ยเหรอเป็นตัดได้บ่
กระแสขึ้นเดอะมาแห้งเด้อเจ
โอ้ยมันนั่นเป็นเลขสัญจรเนาะ
สัญจรเด้อ
จักสิวางใส่บัดเนี่ย
มัน
มันสิการันตีให้กันบ่ได้เลยเป็นเลขสัญจรเนี่ย
คนคือเรียกร้องหาแต่เจ
ลองเบิ่งเด้อแต่ว่ากับบ่ทิมคือว่ามันบ่เคยเพี้ยนจากเทียนะ
เออ
จรบ่จรมันก็บ่เคยเพี้ยนแต่ว่าหาเทียนเพี้ยนงวดนี้
โอ้
บ่สนกับจอน
แล้วก็ให้ระวังไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นหวยสัญจร
เออ
ก็อย่าทุ่มเกินไปแล้วบอกค่ะ
โอ้
เออ
ว่าคือห้าฟ้าปิดเลยเจ
เออ
FC นี่โทษว่ามันสายสิใหม่ โทษ
โอ้ยอันจุงเขาอัน ได้หลายๆเขาก็ไปหาซื้อคือเก่านั่นล่ะเขาก็ว่า จอนกูก็บ่ย่านเขา
อ่า
เขาก็ไปซื้อเบิดตักหลายซื้อแล้ว
อ่า
อืม วันนี้เสียเงินล้านอยู่บ่เจ๊
หาพร้อมแล้วจบ
เจ๊วันนี้เสียเงินล้านอยู่บ่เจ๊
ฮะ
วันนี้เสียเงินล้านอยู่บ่ครับ
ว่าจังสั้นล่ะจังว่ามันสิ
ไอ้ยา
แม่นบ่หรือบ่แม่นเพราะมันเป็นหวยสัญจร
อ๋อค่ะค่ะเพิ่นก็สิบ่ลงทุนปานใดเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นหวยสัญจร
เลขวิ่งเลขวิ่งเลขวิ่ง1 กับ 5
วิ่งมาที่ไหนคะจ้า
1 กับ 5
1 กับ 5
1 กับ 5
เลขดับ 8
อะไรก็
ดับ 8
ดับ
จ้า
ดับ8แต่ว่าผู้ใดเอาไปใส่ก็ไปใส่ตารางก็ได้เด้อค่ะเด้อ ประมาณล่างเขาดับอยู่
เออ
จับคู่ค่ะ
เอาจับคู่
จับคู่เจ๊
จ้า1 2
มาอีกแล้วพี่น้อง
1 2อีกแล้วว่าสวย
1 3
1 1 3
อะไรก็ 1 3
5 4
5 4
5 7
5 4
5 7
5 7
บนล่างเน้นล่างกันบน
อ่า
12นี่บ่
เน้นล่าง
12นี่ติดมานี่บ่แม่นน้อยๆงวดแล้วเนาะ
กันบน
นี่ออกงวดนี้ล่ะ
ไหนยา
แล้วตัวใดที่คิดว่ามันเด่นกว่าหมู่ค่ะ
57
อุ้ยมาถึงแก่แอดแทนอะไรเนาะ
57 บ่เจ๊
<laughs>
มาแค้นที่57หนึ่งงวดนี่
โอ้แอดก็มักคือกันเด้อค่ะเด้อ 57นะ
อื ม
แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเท่านั้นแหละมักแต่ชอบเกินโตนะ
อืม
อ่า
อ่า มักอยู่57
จ้า
ส่วนที่เหลือก็ว่างไว้เนี่ยมันบ่เจ๊อย่าไปใส่โนโยมใส่ตัวนี้หลายเจ๊
จ้า
ไปพิ
กันทุนได้แต่ว่ากันเน้นล่างเด้อเน้นล่าง
ไปพิ อืม
ย้ำเน้นล่างกันบน
โอ้
โอ้ วันนี้เจ๊แล้วเสียเงินล้านได้ไหมเนาะ
วันนี้เราบอกแล้วว่าเราหยอไว้
โอ้ยคือเก่านั่นแล้วแต่ว่า อันเขาบ่ขายให้หลายเด้อ
โอ้
เขาว่าเลขซุ้มนี่เนาะ
เขาย่าน
เขาบ่ขายให้หลาย
<coughs> จะมือจนย่านเนี่ยมันเจ๊
ไปหาลอตเตอรี่เลย
แม่น เจ้ามือหนองบัวบ่กล้ารับเลย
อืม โอ้
ระวังสัญจรเนาะ ระวังสัญจร
จับ วิ่ง วิ่ง1กับ5
จ้าวิ่ง1กับ5เลขดับ8
จับคู่
12 13 54 57
โอ้ชัดเจนครับพี่น้องเอฟ
ชอบส่วนตัว 57
สี่คู่คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืม
สี่หางคือเก่า
ยังกับเจ๊พันไว้ยังกับ
จ้า
ยังกับเจ๊
ชอบส่วนตัว57
โอ้ชอบส่วนตัว 57
อ๋อชอบจนตัว 57
อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณขอบคุณเจครับพี่น้อง FC รบกวนเวลาฝนตกทั้งผุ่นเนาะ
ฝนตกแห้งๆ
อ่ะขอบคุณ
แต่ว่าทางบ้านบ่ตกเด้ทางบ้าน
อ่ะขอบคุณขอบคุณเจครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อ่า
เดี๋ยวมาเฮกันอีกพี่น้อง FC
เดี๋ยวเรามาย้ำโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มา
แขนเป็นแขนพี่น้อง
สี่หางเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม
จักขัดบ่ขัด
แต่ว่างวดนี้แล้วก็ ให้เป็นจังซี่ค่ะ ให้ระวังสัญจรค่ะแล้วว่า
จะมือจนยานเหมือนเด้อเราอ่ะพี่น้อง
ให้ระวัง
จะมือได้ยินว่ามาจะฝุ่นหรือย่าน
ค่ะ
โอ้จะมือย่านเป็นอยู่พี่น้อง
ก็อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะคะเด้อ
<coughs> อ่ะ รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
สิ ค่ะ สำหรับงวดนี้ค่ะคือ1 กันยา 2567เซียนหนองบัวลำพูค่ะเลขมีที่มา
เออ
วิ่งมาที่1กับ 5จับคู่มาที่12
อืม
13 54 57วงกลมไปที่57ตัวเดียวค่ะ
อืม
ตัวเน้น บ่ออกเสมอไปค่ะท่านผู้ชม
อืม
ย้ำเสมอ แล้วก็เน้นล่างกันบน
อืม
ดับ ไปที่8ดับนี่แล้วว่าส่วนมากเราให้ไปใส่ล่างแล้วว่า
ดับล่าง
ให้เอาไปใส่ที่ล่าง คืองวดที่ผ่านมาเราดับที่6เนาะ
แม่น
เราดับไปที่6กะของเรากับพานอยู่ค่ะท่านผู้ชม คือดับไปที่6ให้ระวังสัญจรเราบอกค่ะท่านผู้ชม ให้ระวังสัญจร แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
โค้งสุดท้ายเขาสิมา
ย้ำให้อีกเทื่อนึง
ย้ำให้หนึ่งมา ผู้ใดฟันดี ไปใจจับลอตเตอรี่แล้ว <laughs> เนาะอาจารย์แหละ
เออ
แบบนี้ค่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่น้อง
ค่ะ
FC อาโชคให้หมานสวัสดิ์แล้วว่าเจ้ามือจนย่านพี่น้อง
แมน
FC จะขักว่าขัก
<laughs>
บ่ว่ามันเข้ามาหลายงวดเลยเด้พี่น้อง
ค่ะ
FC ล่างล้วนๆเนาะล่างล้วนๆเนาะ
อันการลืมถามเราเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนเว้นที่เราโทรมาแอดถามเราอยู่ว่าเราไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วไปแล้วว่าก็ได้หลายพอสมควรแล้ว
อ่า
แอดก็ลืมถามสัมภาษณ์ตอนสัมภาษณ์ค่ะท่านผู้ชมแต่ก็เป็นอย่างเพราะว่าเขาจะย้ำอีกรอบนึงอยู่เนาะค่ะเนาะ
อ่ะ อ่ะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในต้นจนจบครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่าน
ค่ะ
รูปแบบแนวทางล่างแขนแขนพี่น้อง
ค่ะ
F ล่างกันบน
ขอให้มันเฮงๆรวยๆ
นี่พี่น้อง FC มี 1 12 13 54 57ครับพี่น้อง FC หลายคนหลายคนรอคอยแล้วอ่ะถึงเวลาครับอันสมควร
ค่ะ
มันจะปล่อยมาให้ เพิ่นหาซื้อไว้แล้วล่ะพี่น้อง FC ทุกท่านอ่ะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับเจอกันมาชม
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปงานในพี่น้องและแชร์ซอยกันออกไปหลายๆพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ